กันแดดณหน้าทอง ที่สุดของที่สุดความเฮงความปังกันแดดณหน้าทองกันแดดเสริมดวงดีใครก็ตามที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวันนี้คุณศรัทธาในคุณงามความดีและคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีโชคถูกหวยปลดหนี้นะคะเสริมบารมีตัวเองด้วยกันแดดหลอดนี้ได้เลยกันแดดที่ปลุกเสกในบารมีองค์พ่อคเนศหากใครบูชาไปขอเพียงแค่คิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีนะคะบูชากันแดดหลอดนี้คุ้มกล้าพูดว่าทุกคนจะได้ปาฏิหาริย์ความโชคดีเพราะลูกค้าตัวแทนคุ้มทุกคนที่บูชากันแดดหลอดนี้ไปถูกหวยทุกงวดนะคะปลดหนี้เป็นแสนถูกหวยเป็นแสนได้รถได้บ้านได้เงินได้ทองกันเยอะมากๆกันแดดหลอดนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตคนเยอะจริงๆเพราะเป็นกันแดดทองคำณหน้าทองและปลุกเสกในบารมีองค์พ่อคเนศนะเป็นเนื้อนาโนใยไหมทองคำทาไปแล้วเนี่ยเป็นทั้งรองพื้น set up เป็นแป้งบำรุงแก้ฝ้าแก้กระและหน้าจะเนียนมากดูนะณหน้าทองผิวผ่องกายาหญิงชายทั่วหน้าจงมาเอ็นดูใครเห็นใครรักเมตตาอุปถัมภ์ค้าขายมั่งคั่งโชคลาภเงินทองเข้าหาฉันทุกทิศทุกทางนะฮะออร่ามากเห็นไหมเกลี่ยง่ายนะฮะซึมไวมากๆเลยนะฮะผิวเราจะออร่าและกระจ่างใสขึ้นทันทีใครที่อยากเปิดดวงตัวเองรีบจัดเลยจ้า เฮงล้านเปอร์เซ็นต์